แฟนคอหนังชาวคอเกม GAMER Movie สวัสดีครับผมมาพบกับผมนะครับครับ แล้วอย่าลืมไปติดตามช่อง B-Boy Channel ด้วยนะครับผมโอเค วันนี้นะครับผมจะมารีวิว ซีรีส์เรื่อง F โฟร์ อี พี ที่หนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวผมจะรีวิวอีกทีตอน อี พี ที่สอง อี พี สุดไม่ใช่ อี พี ที่สอง อี พี สุดท้ายอ่ะเออพอผมดูเนี่ยผมรู้สึกว้าวและทึ่งมากๆนะครับกับซีรีส์ตัวนี้นะครับผมนะมัน อันนี้ดูแล้วแบบว่าเราลุ้นไปกับตัวละครทุกตัวที่จะโดนแกล้งในเรื่องนะทุกคนคือ เรื่องนี้เหมือนเขาจะตีแผ่เรื่องสังคมแห่งการกลั่นแกล้งการบูลลี่ครับผมเพราะฉะนั้น เราควรดูเรื่องนี้ครับผมซึ่งเวอร์ชั่นของเกาหลีเนี่ย พอดูแล้วผมรู้สึกว่าแบบพอดูแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าผมชอบนะในเวอร์ชั่นเกาหลีแต่พอมาดูเวอร์ชั่นไทยมันจะมีหลายๆอย่างอย่างตอนที่หนึ่งเนี่ยมันจะมีบางฉากที่มันจะคล้ายๆใช้คำว่าแค่คล้ายๆนะแต่ โทนเรื่องก็จะไปแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ อีกแบบหนึ่งนะครับแต่มันจะมีกลิ่นไออยู่นะครับมีกลิ่นไอที่บางฉากที่ทำให้เราเนี่ยคิดถึงฉากเก่าๆนะครับในนั้นนะ แล้วมันก็จะมีบางฉากอีกที่มันไม่มีแต่เพิ่มเข้ามาทำให้มันมีอรรถรสมีอะไรมากขึ้น ฉากสุดท้ายจบเชี่ยแบบเชี่ยเชี่ยมากนะครับผมนะสำหรับ อี พี ที่หนึ่งนะและ อี พี ต่อไปยิ่งทวีความน่าดูขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนะก็ สิ่งที่ผมจะหักนะ อี พี นี้ผมกล้าพูดเลยว่า ผม ไม่มีอะไรที่จะต้องหักนะทุกคนไม่มีเลยนะครับกับสิ่งที่ผมจะต้องมาหักเพราะว่า อืม ดูสิดูสิคือมันเรื่องนี้คือมันโดนใจผมเต็มๆเลยอะทุกคนมันแบบใช่เลยแป๊บนึงนะ มันโดนใจผมเต็มๆเลยครับทุกคนครับเรื่องนี้เพราะฉะนั้น ใครที่คิดถึง ซีรีส์ F โฟร์ ก็มาดูกันนะครับผมนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับผมนะสำหรับ คลิปใหม่ก็มาเรื่อยๆนะจริงๆช่วงนี้ไม่ค่อยทำคลิปมีอีกหลายอย่างเลยที่ต้องมารีวิวแต่ ช่วงนี้มันไม่ค่อยว่างไงทุกคนผมก็เลยอ่ะไว้วันหลังแล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับผม เฮ้ย เป็นการรีวิวที่ กูละท่อโอเคไปละบ๊ายบาย